บรรยากาศเช้าๆแบบนี้กับสเต็กแสนอร่อย
ไปดูกันเถอะน็อตหน่อย เด็กคนนั้นน่ะกำลังกินสเต็กกับน็อตหน่อย ฉันน่ะอยากกินจังเลย
เราอะไปขอเขากินดีไหม
เอาสิน็อตหน่อยไปเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะพวกนาย
ฉันขอกินด้วยสิสเต็กนายอ่ะมันน่ากินชะมัดเลยอ่ะ
ฮะเราไม่สนิทกันสักหน่อยจะมาแตะ นี่แหละเวลาของฉันบรรยากาศเช้าๆแบบนี้กับสเต็กแสนอร่อย
ฉันน่ะไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าแล้วนะ
ว่าฉันน่ะบอกให้นายมากินที่บ้านฉันนายก็ไม่มา
แล้วใครบอกอ่ะให้นายไม่มาเล่นกับฉันเลยอ่ะช่วงนี้อ่ะ นายอ่ะไปเล่นแต่กับปอเป็กกับบอมบี้อ่ะเห็นอย่างนี้น่ะฉันก็น้อยใจนะ
เฮ้ย เสียงอะไรอะเบิร์ดแลนด์
ไปดูกันเถอะน็อตหน่อย เด็กคนนั้นน่ะกำลังกินสเต็กกับน็อตหน่อย ฉันน่ะอยากกินจังเลย
เราอะไปขอเขากินดีไหม
เอาสิน็อตหน่อยไปเลย
กินด้วยสิ
เฮ้ยอะไรอ่ะพวกนาย
ฉันขอกินด้วยสิสเต็กนายอ่ะมันน่ากินชะมัดเลยอ่ะ
ฮะเราไม่สนิทกันสักหน่อยจะมาแตะ ใครใช้พวกนายเข้ามาในบ้านฉันไอ้พวกคนจน คิดว่าวันนี้นายจะได้กินสเต็กเหรอ ทั้งชาติแกไม่มีวันได้กินหรอกไปออกไปได้แล้วไป
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหนู นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
คุณพ่อ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหนู แชมป์
คุณพ่อ
นี่พวกหนูเป็นใครแอบเข้าบ้านคนอื่นอย่างนี้ได้ไงเข้ามาทำไมเนี่ยฮะ
ก็ผมอ่ะอยากกินสเต็กแบบน้องเขานะครับผมก็เลยแอบเข้ามานะครับ
แล้วทำไมทำหน้าเศร้าแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแชมป์ไปดูถูกเขาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วครับคุณนาและพวกผมอ่ะ ก็โดนน้องเขาอ่ะดูถูกว่าเป็นคนจนนะครับ
แชมป์พ่อบอกแล้ว ว่าต่อให้เราจะรวยแค่ไหนเราก็ไม่ควรไปดูถูกคนอื่นนะแชมป์ทำแบบนี้มันไม่น่ารักนะลูก
ครับคุณพ่อผมคิดว่าตัวเองรวยและทำอะไรก็ได้โดยไม่นึกถึงคนอื่นเลยผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับคุณพ่อ
ดีมากลูกต่อไปก็อย่าทำแบบนี้นะลูกนะต่อให้เราจะรวยเราก็ไม่ควรดูถูกคนอื่นนะ แล้วหนูสองคนก็อย่าทำแบบนี้นะลูกมันผิดกฎหมายนะเข้าบ้านคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะดีนะเนี่ยที่เป็นบ้านนะถ้าเป็นบ้านคนอื่นอาจจะโดนเขาแจ้งตำรวจจับไปแล้ว อย่าทำแบบนี้อ่ะถ้าอยากกินสเต็กมากนักเดี๋ยวนะเอาเงินให้พวกหนูสองคนไปซื้อกินก็แล้วกันนะลูกนะ
จริงเหรอครับคุณนา
จริงนะครับคุณอา ขอบคุณครับคุณอา 1,000นะน็อตหน่อย ไปกันเถอะน็อตหน่อย
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆปิดไฟแล้วดื่ม นอนรับรองร่างกาย